ชายชราผู้ดูยากจนเดินเข้าธนาคารด้วยรองเท้าขาดขาดไม่มีใครรู้ว่าเขาคือใครจนกระทั่งเขาพูดเพียงคำเดียวที่ทำให้ผู้จัดการธนาคารตัวสั่นและทั้งห้องเงียบกริบเกิดอะไรขึ้นกับคำพูดนั้นและชายชราผู้นี้คือใครกันแน่ ชายชราก้าวเดินช้าๆเข้าสู่ธนาคารใหญ่กลางเมือง รองเท้าเก่าขาดส้นส่งเสียงดังกึกกักทุกครั้งที่สัมผัสพื้นหินอ่อน ผู้คนในชุดสูทหรูหันมามองเขาด้วยสายตาเย็นชา บางคนแอบหัวเราะเบาๆเมื่อเห็นเสื้อผ้าเก่าและหมวกที่ซีดจางจากแสงแดดชายชราไม่พูดอะไรเขายกกระเป๋าผ้าขาดขาดขึ้นแนบอกเดินตรงไปยังเคาน์เตอร์พนักงานสาวหน้าสวยขมวดคิ้วเมื่อเห็นเขาคุณมาทำอะไรที่นี่คะเสียงเธอแข็งเย็นและไม่ต้อนรับข้าจะถอนเงินชายชราตอบเสียงเรียบพนักงานหัวเราะเบาๆที่นี่ไม่ใช่ที่แจกเงินนะคะคุณลุงเธอหันไปกระซิบกับเพื่อนร่วมงานเสียงหัวเราะดังขึ้นท่ามกลางความอับอายที่ห่มคลุมรอบตัวชายชราผู้จัดการธนาคารเดินเข้ามาใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มจอมปลอมคุณลุงครับธนาคารเรามีไว้สำหรับลูกค้าที่มีบัญชีกับเราเท่านั้นนะครับ ชายชราเงยหน้าขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยความสงบนิ่งแต่ลึกซึ้งจนผู้จัดการรู้สึกขนลุกเขาล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าผ้าดึงซองเก่าขึ้นมาอย่างช้าๆบนซองนั้นมีตราสัญลักษณ์ของธนาคารเดียวกันนี้แต่เป็นตราโบราณที่ไม่เคยเห็นในยุคปัจจุบันผู้จัดการชะงักมองอย่างไม่เชื่อสายตาชายชราวางซองลงบนเคาน์เตอร์อย่างแผ่วเบาเสียงกระทบดังแปะในความเงียบงันฉันคือคนที่สร้างธนาคารแห่งนี้เขาพูดช้าๆแต่หนักแน่นทุกถ้อยคำทั้งห้องนิ่งสนิทเสียงหัวเราะหยุดลงทันทีพนักงานทุกคนเบิกตากว้างราวกับเวลาได้หยุดหมุนชายชราเปิดซองออกข้างในมีเอกสารเก่าแก่พร้อมลายเซ็นที่ผู้จัดการจำได้ดีเป็นลายเซ็นของผู้ก่อตั้งธนาคารเมื่อหกสิบปีก่อนชื่อเดียวกับชายชราตรงหน้าเขามือของผู้จัดการเริ่มสั่นเขาก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวหายใจติดขัดแสงไฟในห้องสะท้อนกับดวงตาของชายชราเหมือนประกายของอดีตที่กลับมาทวงคืนบางสิ่งที่ถูกลืมเสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กตอกช้าๆทุกคนยืนแข็งเหมือนรูปปั้นไม่มีใครกล้าพูดคำใดชายชราก้มหน้าลงเล็กน้อยก่อนพูดประโยคเดียวที่ทำให้ทั้งธนาคารเงียบสนิทอีกครั้งความมั่งคั่งไม่ได้อยู่ที่เสื้อผ้าแต่อยู่ในหัวใจของคนที่รู้ว่าคุณค่าคืออะไรเสียงของเขาสะท้อนในโถงธนาคารราวกับคำตัดสินจากกาลเวลาเองแต่ก่อนที่ใครจะพูดอะไรชายชราก็เริ่มก้าวเดินออกจากธนาคารทุกสายตาจ้องมองตามอย่างไม่เชื่อสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นแสงแดดยามบ่ายส่องผ่านประตูแก้วกระทบแผ่นหลังของชายชราอย่างสง่างามเขาเดินช้าๆไปตามทางเท้าเสียงรองเท้าเก่าดังขึ้นอีกครั้งกึกกักเสียงนั้นสะท้อนในใจของผู้จัดการไม่หยุดผู้จัดการยืนนิ่งมองตามแผ่นหลังของชายชราที่ค่อยๆห่างออกไป ความเงียบปกคลุมทั่วทั้งธนาคารเหมือนเวลาหยุดหมุนอยู่ตรงนั้น ไม่มีใครกล้าขยับไม่มีใครกล้าพูด ใบหน้าของพนักงานทุกคนยังเต็มไปด้วยความตกตะลึงและความอับอาย ผู้จัดการรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งจุกอยู่ในอก หนักแน่นและอึดอัด เขาหันกลับไปมองซองเอกสารบนเคาน์เตอร์ที่ชายชราทิ้งไว้ มันเก่ามากขอบซองเหลืองกรอบด้วยกาลเวลาแต่ตราสัญลักษณ์ยังชัดเจน เขาค่อยๆเปิดมันออกมือสั่นจนกระดาษแทบหล่น ภายในคือจดหมายลายมือเก่าแก่และสมุดบัญชีธนาคารที่มีตัวเลขจำนวนมหาศาล ตัวเลขที่มากจนเขาต้องหรี่ตามองซ้ำ ชื่อบัญชีผู้ถือ นายเฉลิมเกษมศรี ผู้ก่อตั้งคนแรกของธนาคารแห่งนี้เมื่อ หกสิบ ปีก่อน ผู้จัดการรู้สึกหัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงเลือดสูบฉีดในหู เขาเหลือบมองพนักงานสาวที่เคยหัวเราะเมื่อครู่ใบหน้าเธอซีดเผือดริมฝีปากสั่น ทุกคนเริ่มตระหนักว่าพวกเขาเพิ่งหัวเราะเยาะใคร ชายชราที่พวกเขาคิดว่าเป็นขอทานกลับคือผู้ที่สร้างสถานที่แห่งนี้ขึ้นมา ผู้จัดการรีบวิ่งออกไปยังประตูหวังจะเรียกชายชรากลับมา แต่เมื่อเขาเปิดประตูออกไปถนนด้านนอกกลับว่างเปล่า มีเพียงลมพัดเบาๆผ่านเข้ามาพร้อมกลิ่นหอมของฝนที่กำลังจะตก เขามองซ้ายมองขวาแต่ไม่เห็นเงาของชายชราเลยแม้แต่น้อย ราวกับเขาได้หายไปพร้อมกับความเงียบที่เหลือทิ้งไว้ในใจทุกคน ผู้จัดการกลับเข้ามาในธนาคารอย่างช้าๆ เขาเดินไปหยุดตรงหน้าเคาน์เตอร์เดิมมองรอบห้องด้วยสายตาเปลี่ยนไป บรรยากาศที่เคยเต็มไปด้วยอำนาจกลับกลายเป็นความละอายและเศร้าสลด เสียงพนักงานกระซิบกันเบาๆ เขาคือผู้ก่อตั้งจริงๆเหรอ แต่เขาดูแก่กว่าที่ควรจะเป็นมาก อาจจะเป็นลูกหลานก็ได้ แต่ไม่มีใครกล้าพูดดังพอให้คำตอบนั้นฟังดูจริงจัง ผู้จัดการหยิบจดหมายในซองขึ้นมาอ่านอีกครั้ง ลายมือในนั้นเขียนไว้อย่างเรียบง่ายแต่ทุกคำชัดเจนและมั่นคง ถึงคนรุ่นหลังของข้า จงอย่าลืมว่าธนาคารนี้เริ่มต้นจากศูนย์ ข้าขายที่ดินขายข้าวของทุกอย่างเพื่อสร้างที่ที่คนจนมีโอกาส อย่าลืมรากเหง้าของมันเพราะวันหนึ่งความมั่งคั่งจะทำให้เจ้ามองไม่เห็นหัวใจของมนุษย์ ผู้จัดการอ่านจบมือเขาสั่นอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความกลัว มันคือความรู้สึกผิดที่ลึกลงถึงจิตใจ เขาหันไปหาพนักงานทุกคนเสียงของเขาแผ่วลงแต่หนักแน่น ตั้งแต่วันนี้เราจะปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเท่าเทียม ไม่ว่าพวกเขาจะใส่สูทหรือเสื้อขาด เพราะเราทุกคนล้วนมีค่าเท่ากัน พนักงานบางคนก้มหน้าบางคนเริ่มน้ำตาคลอ ความอับอายกลายเป็นบทเรียนที่ฝังแน่นในหัวใจ แสงไฟในธนาคารเริ่มอบอุ่นขึ้นราวกับสะท้อนแสงแห่งความเข้าใจใหม่ แต่ลึกลงไปในใจของผู้จัดการเขายังไม่อาจลืมแววตาของชายชรานั้น ดวงตาที่สงบนิ่งแต่เต็มไปด้วยพลังบางอย่างที่ยากจะอธิบาย ในคืนนั้นเขากลับบ้านช้า เอกสารซองนั้นยังอยู่ในมือเขาเปิดอีกครั้งภายใต้แสงโคมไฟโต๊ะทำงาน และที่มุมจดหมายเขาเพิ่งสังเกตเห็นลายเซ็นเล็กๆเพิ่มเติม เฉลิมเกษมศรี พุทธศักราช สองพั พันห้าร้อยแปด และสำหรับผู้ที่ลืมข้าจะกลับมาทวงคำสัญญา มือของเขาแข็งทื่อความเย็นแล่นผ่านแผ่นหลังทันที เขาเงยหน้าขึ้นจากจดหมายมองไปที่กระจกตรงหน้า และในเงาสะท้อนนั้น มีภาพชายชรายืนอยู่ข้างหลังเขายิ้มบางๆด้วยสายตาเดิมที่ไม่เปลี่ยน เสียงนาฬิกาดังติ๊กตอกอีกครั้ง และทุกเสียงในบ้านเงียบสนิท หัวใจของผู้จัดการเต้นแรงจนแทบทะลุอก ลมหายใจของเขาแผ่วเบาและชื้นด้วยเหงื่อที่เริ่มผุดบนหน้าผาก เงาสะท้อนในกระจกยังคงอยู่ ชายชราผู้สวมเสื้อเก่าใบหน้าเรียบสงบดวงตาเหมือนมองทะลุจิตใจคน ผู้จัดการค่อยๆหันกลับไปช้าๆ แต่ข้างหลังกลับไม่มีใคร มีเพียงเก้าอี้ไม้ที่โยกเบาๆเองอย่างช้าๆราวกับเพิ่งมีใครนั่งอยู่ เขากลืนน้ำลายรู้สึกได้ถึงอากาศเย็นที่ปกคลุมทั่วห้อง กลิ่นเก่าของเอกสารผสมกับกลิ่นดินหลังฝนตกลอยมาแต่ปลายจมูก เสียงลมหวิวลอดเข้ามาทางหน้าต่าง เขากวาดตามองรอบห้องแต่ไม่มีสิ่งผิดปกติ นอกจากซองจดหมายที่เปิดค้างอยู่บนโต๊ะ ขอบซองขยับเบาๆเหมือนมีลมพัดแต่ไม่มีหน้าต่างไหนเปิดเลย ผู้จัดการยื่นมือไปแตะมัน ทันใดนั้นลมเย็นพัดวูบเข้ามาราวกับมีใครกระซิบข้างหู อย่าลืมคำสัญญา เขาสะดุ้งเฮือกหันขวับแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ไฟในห้องกระพริบวูบหนึ่งก่อนกลับมาสว่างตามเดิม มือเขาสั่นจนเอกสารหล่นลงพื้นเสียงกระดาษกระทบพื้นดังก้องในความเงียบ เขาคุกเข่าลงเก็บมองเห็นบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้เอกสาร เป็นรูปถ่ายเก่าๆขอบเหลืองซีด ในภาพคือชายหนุ่มในชุดสูทเก่ายืนอยู่หน้าอาคารธนาคารหลังแรก และข้างๆชายหนุ่มนั้น คือชายชราที่เขาเพิ่งพบในวันนี้ แต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกไม่ใช่เพียงภาพนั้น มันคือวันที่จารึกไว้ด้านหลังภาพ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ผู้จัดการคำนวณอย่างรวดเร็วในใจ ถ้าชายชราในรูปเป็นคนเดียวกับที่มาวันนี้ เขาควรจะมีอายุมากกว่าร้อยปีแล้ว เขาจ้องภาพนั้นอยู่นานความคิดสับสนไหลลวนในหัว ความกลัวเริ่มเปลี่ยนเป็นความสงสัย หรือบางทีสิ่งที่เขาเห็นอาจไม่ใช่คนธรรมดา แสงไฟในห้องเริ่มสั่นอีกครั้งคราวนี้แรงกว่าเดิม เงาของเขาบนผนังยาวเหยียดจนถึงเพดานก่อนที่แสงไฟจะดับลงทั้งหมด ห้องตกอยู่ในความมืดสนิท เสียงนาฬิกายังคงดังติ๊กตอกชัดเจนในความเงียบ เขาพยายามเกื้อมือควานหาสวิตช์ไฟแต่ในความมืดเขารู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่าง สัมผัสเย็นเยียบแต่เบาๆที่หลังมือของเขา เขาชักมือกลับทันทีแต่ความเย็นนั้นยังคงอยู่ แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากในเงามืด เจ้าลืมคำของข้าไปแล้วหรือ เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ชัดเจนพอจะทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น ผู้จัดการหันไปทางเสียงแต่ไม่เห็นอะไร มีเพียงเงาเคลื่อนไหวอยู่ข้างกำแพงเหมือนภาพสะท้อนของคนที่ไม่อยู่ตรงนั้น ค่ะ ข้าขอโทษเขาพูดเสียงสั่น ข้าไม่ได้ตั้งใจจะลืม เงาในมุมห้องขยับเข้าใกล้ช้าๆจนเห็นรูปร่างชัดเจน ชายชราในชุดเดิมยืนมองเขาด้วยสายตาเศร้า คำสัญญาไม่ได้มีไว้พูดแต่มีไว้รักษา เสียงนั้นดังขึ้นพร้อมลมเย็นที่พัดแรงทั่วห้อง เอกสารบนโต๊ะปลิวว่อนเหมือนมีพายุเล็กๆอยู่ข้างใน ผู้จัดการหลับตาแน่นรู้สึกได้ถึงแรงกดดันรอบตัวเหมือนอากาศกำลังจะถูกบีบออกจากปอด เมื่อเขากล้าลืมตาขึ้นอีกครั้ง ห้องกลับมาสว่างเหมือนเดิมทุกอย่างนิ่งสงบไม่มีร่องรอยของชายชราเลย แต่บนโต๊ะมีบางอย่างเพิ่มขึ้นมา กุญแจเก่าๆสนิมจับเต็มไปหมด มันวางอยู่ข้างซองจดหมายและมีกระดาษโน้ตสั้นๆวางทับไว้ จงเปิดสิ่งที่ข้าเก็บไว้ใต้ธนาคารแล้วเจ้าจะเข้าใจ หัวใจของผู้จัดการเต้นแรงอีกครั้ง เขามองกุญแจนั้นอย่างลังเลมือเขาเริ่มสั่นอีกครั้งแต่ความอยากรู้อยากอยากเห็นกลับเอาชนะความกลัว เช้าวันรุ่งขึ้นเขาไปที่ธนาคารก่อนเวลาทำการ ห้องนิรภัยใต้ดินที่ปิดตายมานานถูกเปิดออกครั้งแรกในรอบหลายสิบปี ฝุ่นลอยคลุ้งในอากาศแสงไฟสะท้อนจากเหล็กเก่าและกล่องนิรภัยจำนวนมาก เขาค่อยๆเดินเข้าไปมือถือกุญแจแน่น กล่องหนึ่งอยู่มุมสุดของห้องมีตราเดียวกับในซองจดหมาย เขาเสียบกุญแจลงไปหมุนช้าๆ เสียงแกรกดังขึ้นก่อนฝาปิดจะเปิดออก ภายในไม่ใช่ทองคำหรือเงิน แต่เป็นสมุดปกเก่าหนังสีดำ สมุดบันทึกส่วนตัวของผู้ก่อตั้งธนาคาร ผู้จัดการเปิดอ่านทีละหน้าตัวอักษรครุขระแต่หนักแน่น ข้าไม่ได้สร้างธนาคารนี้เพื่อเงินแต่เพื่อคนที่ไม่มีที่พึ่ง แต่วันหนึ่งข้าจะกลับมาดูว่าคนรุ่นหลังยังรักษาเจตนานั้นไว้หรือไม่ เขาอ่านจนถึงหน้าสุดท้ายแล้วหยุดหายใจชั่วขณะ ตรงบรรทัดสุดท้ายมีประโยคหนึ่งที่เพิ่งถูกเขียนเพิ่ม หมึกยังใหม่สด ข้าดีใจที่เจ้าจำได้ แต่ยังไม่จบเท่านี้ มือของเขาสั่นอีกครั้งความเย็นแผ่ซ่านทั่วร่าง และเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นจากสมุดบันทึก บนผนังด้านหลังปรากฏเงาของชายชราอีกครั้งยืนอยู่ในแสงสลัว ยิ้มอย่างพอใจ เงานั้นนิ่งสงัดอยู่ตรงผนังเย็นเยียบแต่หนักแน่น ผู้จัดการยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นรู้สึกเหมือนขาแข็งจนขยับไม่ได้ อากาศในห้องนิรภัยเย็นลงเรื่อยๆราวกับความอบอุ่นทั้งหมดถูกดูดออกไป เงาชายชราเริ่มขยับช้าๆเสมือนมีชีวิตแสงไฟเหนือศีรษะกระพริบเป็นจังหวะตามการเคลื่อนไหวนั้น เจ้ารู้หรือไม่ว่าธนาคารนี้เริ่มจากอะไร เสียงแผ่วต่ำดังขึ้น ผู้จัดการกลืนน้ำลายหายใจแรง จาก จากความหวังของคนจนครับเขาตอบเสียงสั่น เงายิ้มบางๆก่อนค่อยๆเอ่ยอีก ใช่ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นที่ของความโลภ เสียงนั้นดังก้องไปทั่วห้องผสมกับเสียงลมที่แทรกผ่านช่องเหล็กเก่าๆ ผู้จัดการมองเห็นเงาของชายชราเดินเข้าใกล้ตู้เซฟอีกใบหนึ่ง ตู้ใบนั้นมีตราเดียวกันกับซองจดหมายแต่ปิดด้วยกุญแจที่ต่างออกไป ข้าไม่ได้เก็บเงินไว้ที่นี่ เสียงนั้นพูดต่อข้าเก็บสิ่งที่มีค่ากว่าไว้ในนี้ ความจริง มือของผู้จัดการเริ่มสั่นเขาเดินตามแรงดึงดูดที่มองไม่เห็น ทุกย่างก้าวเสียงรองเท้ากระทบพื้นเหล็กก้องสะท้อนกลับมา เมื่อเขาไปถึงตู้เซฟนั้นเขาพบว่ามีกุญแจอีกดอกหนึ่งวางอยู่บนพื้นเหมือนมีคนเตรียมไว้ให้ เขาเก็บมันขึ้นมาอย่างระมัดระวังก่อนเสียบเข้าไปในรูกุญแจ เสียงหมุนของกลไกภายในดังขึ้นทีละชั้นแกรก แกรก แกรก แล้วประตูก็เปิดออก ภายในมีกล่องไม้เล็กๆกล่องหนึ่งวางอยู่ กล่องนั้นดูเก่าจนแทบจะสลายแต่กลับเปล่งกลิ่นไม้จันหอมอ่อนๆออกมา เขาเปิดฝากล่องออกช้าๆ ข้างในมีเพียงสิ่งเดียว ภาพถ่ายของชายหนุ่มหญิงสาวในชุดพื้นบ้านเก่าพร้อมจดหมายสั้นๆพับไว้อย่างเรียบร้อย เขาหยิบจดหมายนั้นขึ้นมาคลี่ออกช้าๆ ถึงผู้ที่ถือธนาคารนี้ต่อจากข้า ข้าไม่ได้สร้างมันเพื่ออำนาจแต่เพื่อศักดิ์ศรีของผู้ที่ถูกดูถูก อย่าปล่อยให้เงินทำให้เจ้าลืมรอยยิ้มของคนจนที่เคยฝากความหวังไว้ที่นี่ น้ำตาเริ่มคลอในดวงตาของผู้จัดการ เขารู้ทันทีว่าสิ่งที่เขาทำมาตลอดหลายปี การมองลูกค้าจากรูปลักษณ์ภายนอกการเลือกให้บริการเฉพาะคนรวย คือสิ่งที่ชายชราต้องการให้เขาจำได้ ขณะที่เขายังถือจดหมายอยู่เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าเข้าใจแล้วหรือยังว่าความร่ำรวยแท้จริงคืออะไร เสียงนั้นมาจากข้างหลังแต่เมื่อเขาหันไปกลับไม่เห็นใคร เงาชายชราหายไปเหลือเพียงกล่องไม้เปิดค้างไว้ แสงจากหลอดไฟเหนือศีรษะค่อยๆกลับมาสว่างอีกครั้ง ผู้จัดการนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นหัวใจเต็มไปด้วยความสำนึก เขาหยิบภาพถ่ายในกล่องขึ้นมาดูอีกครั้ง และทันใดนั้นเขาสังเกตเห็นบางอย่างที่ทำให้เขาขนลุกอีกครั้ง ในภาพถ่ายมีใบหน้าของชายหนุ่มหญิงสาวสองคน และด้านหลังสุดมีเงาชายชราในมุมมืดมองตรงมาที่กล้องด้วยรอยยิ้มจางๆ รอยยิ้มเดียวกันกับที่เขาเห็นในกระจกเมื่อคืน รอยยิ้มที่เหมือนกำลังเฝ้ามองอยู่เสมอ เขารีบปิดกล่องไม้ใจเต้นแรงจนแทบระเบิดออกจากอก แต่ทันทีที่เขาปิดฝาเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นข้างหู เจ้าทำถูกแล้วแต่ยังไม่จบ เสียงนั้นชัดเจนพอจนเขาหันขวับไปมองด้านหลัง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแต่มีรอยเท้าฝุ่นจางๆบนพื้นเหล็กที่ทอดไปจนถึงประตูทางออกของห้องนิรภัย เขาก้าวตามรอยเท้านั้นออกมาอย่างเงียบๆ จนถึงโถงธนาคารด้านบนแสงแดดยามเช้าส่องผ่านกระจกบานใหญ่ ทุกอย่างดูปกติแต่บรรยากาศกลับไม่เหมือนเดิม เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนคอยเฝ้ามองอยู่ทุกมุม พนักงานเริ่มทยอยเข้ามาทำงาน ไม่มีใครสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในสีหน้าของผู้จัดการ เขาเดินไปหยุดตรงกลางโถงมองไปรอบๆเหมือนกำลังมองธนาคารแห่งนี้ครั้งแรกในชีวิต ตั้งแต่นี้ไป เขาพูดเบาๆแต่ชัดถ้อยชัดคำ ไม่มีใครจะถูกปฏิเสธเพียงเพราะรูปลักษณ์อีกต่อไป เสียงของเขาดังก้องไปทั่วห้อง พนักงานบางคนมองหน้ากันอย่างงุนงงบางคนเริ่มยิ้มด้วยความอบอุ่นที่ไม่ได้เห็นมานาน ในมุมหนึ่งของธนาคารแสงแดดตกกระทบผนังจนเห็นเป็นเงาคนยืนอยู่ชัดเจน เป็นเงาของชายชราที่ไม่มีตัวตนอยู่ตรงนั้น เขายืนสงบนิ่งมองด้วยสายตาแห่งความพอใจก่อนที่แสงนั้นจะค่อยๆจางหายไป ผู้จัดการมองตามเงานั้น รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งในใจได้รับการปลดปล่อย แต่ในขณะเดียวกันเขากลับสังเกตเห็นสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปบนผนังหินอ่อนของธนาคาร กรอบภาพผู้ก่อตั้งธนาคารที่แขวนอยู่สูงสุดเปลี่ยนไปอย่างเงียบงัน ในภาพนั้นชายชรากำลังยิ้ม และดวงตาของเขาหันมามองตรงมาที่ผู้จัดการ ราวกับกำลังกล่าวขอบคุณและเตือนว่า ข้ายังอยู่ที่นี่เสมอ เวลาผ่านไปหลายเดือนหลังจากวันนั้น ธนาคารแห่งนั้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ประตูที่เคยปิดกั้นผู้คนถูกเปิดกว้างต้อนรับทุกชีวิตที่ก้าวเข้ามา ไม่มีเสียงหัวเราะเยาะจากพนักงานอีกต่อไปมีเพียงรอยยิ้มที่จริงใจและคำทักทายที่อบอุ่น ชื่อเสียงของธนาคารค่อยๆกลับมาด้วยสิ่งที่เงินไม่อาจซื้อได้ ความศรัทธา ผู้จัดการซึ่งเคยหยิ่งผยองกลับกลายเป็นคนอ่อนน้อมที่สุดในที่นั้น ทุกเช้าเขาจะวางดอกไม้สดไว้หน้ากรอบรูปผู้ก่อตั้งธนาคารที่แขวนอยู่ตรงโถงใหญ่ ไม่มีใครรู้ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นแต่ไม่มีใครถาม บางวันเมื่อแสงแดดยามเช้าส่องผ่านกระจกเข้ามาพนักงานบางคนบอกว่าเห็นเงาของชายชรายืนอยู่ข้างภาพนั้น เงาที่สงบและเปี่ยมด้วยความภูมิใจ ผู้จัดการมักมองเห็นเงานั้นเช่นกัน แต่เขาไม่รู้สึกกลัวอีกต่อไป มีเพียงความสงบและความเข้าใจ เขารู้ดีว่าชายชราผู้นั้นไม่ได้จากไปไหน เขายังคงอยู่ที่นี่เฝ้ามองคนรุ่นหลังราวกับผู้พิทักษ์แห่งศรัทธาในมนุษยธรรม ในวันครบรอบ หกสิบ ปีของธนาคารผู้จัดการยืนกล่าวสุนทรพจน์ต่อหน้าผู้คนมากมาย ความมั่งคั่งไม่ได้วัดจากจำนวนเงินในบัญชีเขาพูดเสียงมั่นคง แต่วัดจากหัวใจของเราที่พร้อมจะเข้าใจผู้อื่น เสียงปรบมือดังก้องไปทั่วห้องโถง แสงอาทิตย์ตกกระทบกรอบรูปผู้ก่อตั้งอีกครั้ง ในเสี้ยววินาทีนั้นผู้จัดการเห็นรอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้าชายชราในรูป รอยยิ้มที่อบอุ่นเหมือนแสงสุดท้ายของวัน เขายิ้มตอบพลางหลับตาเบาๆรู้ว่าคำสัญญานั้นได้รับการรักษาแล้ว และในความเงียบสงบของธนาคารแห่งนั้นเสียงหนึ่งแผ่วเบาดังขึ้นจากมุมใดมุมหนึ่งของห้อง ขอบใจที่ไม่ลืม แสงแดดยามเย็นค่อยๆเลือนหายไปเหลือเพียงความอบอุ่นในใจของทุกคนที่อยู่ที่นั่น เรื่องราวของชายชราผู้ถูกดูถูก ได้กลายเป็นตำนานของธนาคารแห่งนี้ ตำนานที่ไม่มีวันเลือน ตราบเท่าที่มนุษย์ยังรู้จักคำว่าคุณค่าแห่งหัวใจ